ครับครับผมก็ อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็จะไม่มีงานนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ อยากจะขอบคุณครอบครัวครับวันนี้ แม่กับน้องมาดูครับผมก็ อ่าล่าสุดก็เพิ่งผ่านวันแม่ไปเนาะก็กลับไปบอกแม่ว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี วี อาร์ นะแบบอยากให้มาดูเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่ มีความฝันครับแต่ว่าเราไม่กล้าแสดงออก จำได้ว่าในทุกๆปีของผมเนี่ยในงานประจำปีโรงเรียนทุกปีเนี่ยก็จะมีพ่อผมคอยมาแบบมาถ่ายคลิป ทุกปีเลยครับผมจนแบบ จนถึงจนแบบ เขาเสียครับผมก็ แต่ว่าวันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณแม่กับน้องนะครับผมที่คอยอยู่ข้างหลังแล้วก็คอย support ผมมาตลอดครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่ ร่วมทำงานกันมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดกล้องจนถึงวันนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มากๆแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำงานกับทุกคนครับ แล้วก็ภูวินผมก็ อยากจะบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาผม มีความสุขมากๆที่ได้ทำงานด้วยที่ได้มึงมาเป็น partner ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ จะจะไม่เปลี่ยน partner อะ แล้วก็ จะจำไว้ตลอดไปเลยว่าเป็นเพราะภูวินครับที่ทำให้ผมกล้าแสดงออกแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้กับมาเจอทุกคนได้ครับ แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมแฟนคลับทุกคนที่มากันในวันนี้ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้รวมถึงผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับก็ ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเจอทุกคนครับทุกคนในที่นี้ที่ยิ้มออกไปให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยคือเป็นความสุขที่มาจากใจที่มาจากทุกคนครับขอบคุณครับ
ตอนได้รับบท วี อาร์ คือเรารักกัน และได้รู้ว่าจะได้มาเล่นเรื่องนี้เนี่ย ผมขอบอกตามตรงเลยว่าผมกดดันมากและผมกลัวบทนี้มาก เพราะว่า สำหรับใครหลาย ๆ คนในฮอลล์นี้และที่ที่บ้านเนี่ย วี อาร์ คือเรารักกันเป็นนิยายในตำนาน ที่ เราเคยได้ยินว่าใครหลายคนไม่อยากให้มา เป็นซีรีส์ด้วยซ้ำเพราะ กลัวว่าจะไม่เป็นดังที่คาดหวัง แต่พอได้ทำมันออกมาแล้ว ได้เห็น feedback ของคนดูแล้ว เราดีใจมาก ๆ เลยครับที่ทุกคนเนี่ยชอบ วี อาร์ คือเรารักกันในเวอร์ชั่น ของที่พวกเราทำกัน ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับผมที่ คอยติดตามตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้าย หรือคนที่ได้มาดูย้อนหลังทีหลัง ต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับผม เพราะคุณเนี่ยแหละ เราถึงมีแฟนคอนในวันนี้ได้ ท้ายสุดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าพวกเราทั้งหมดของทีม วี อาร์ ทีม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทีม Backstage และทุกทีมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่คอย support ทุกฝ่ายและทำให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น และทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นผมอยากจะขอใช้โอกาสนี้เนี่ย ขอเก็บภาพนี้อยู่ในความทรงจำนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ เอามา มาด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม อ่าครับแล้วก็วิดีโอนะครับผมหนึ่งสองสามแล้ว วี อาร์ นะครับหนึ่งสองสาม วี อาร์ ไหนขอเสียงกรี๊ดอีกสักรอบหน่อยสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ